นี่ค่ะกะเพราของป้านะคะนี่ป้าทดลองอ่ะเก็บไว้ในช่องแข็งนะคะเนี่ย ปีหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ นะคะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าต้องทำอย่างไรสำหรับคนที่หากะเพราใช้ยากในต่างประเทศนะคะเห็นว่าสีสันเหมือนเดิมเลยค่ะนี่ป้าใช้ทั้งกะเพราแดงและกะเพราเขียวนะคะ เอ่อทำรวมกันแล้วก็ปั้นไว้เป็น
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบา
ขนาดพอเหมาะที่จะใช้ในการปรุงอาหารแต่ละเมนูค่ะ
แกก็เล่ากันไป เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ต้นกะเพราค่ะ ต้นกะเพราบ้านป้าเนี่ย
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
เคย หมดรุ่น ไปนานนานอ่ะ
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
จนต้องไปซื้อรับประทานนะคะ
แกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป
เอ่อกะเพราเนี่ยค่ะจะมีด้วยกันสองพันเมื่อสักครู่นี้เป็นพันธุ์สีเขียวนะคะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
อันนี้เป็นพันธุ์ แดง กะเพราแดง
สักหน่อยเป็นไร
รสชาติกลิ่นจะฉุนกว่ากะเพราสีเขียวอ่ะ นะคะ เนี่ย เวลามันโตขนาดนี้เขาให้ตัดดอกทิ้งเพื่อต้นมันจะได้ใหญ่ ป้าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะก็ เขา พยายามดูแลตัวเองมีฝนตกมาช่วยเขาบ้างเขาก็อยู่ได้ เดี๋ยววันนี้ป้าจะทำวิธีถนอมอาหารนะคะโดยทำให้กะเพราเนี่ยค่ะอยู่ได้
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบาแกก็เล่ากันไป
นานเป็นปีในช่องแข็งนะคะ เดี๋ยวป้าจะทำให้ดู ง่ายๆอ่ะสำหรับคนที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ซื้อมาครั้งหนึ่งเราใช้ไม่หมดอ่ะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
ทำแล้วก็เก็บเอาไว้รับประทานได้เป็นปีเลยค่ะเดี๋ยววันนี้
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะแกมักจะเพ้อ
ติดตามป้าทุนดีนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ
มาเล่ากันไป
เลือกยอดกะเพราที่งามใบใหญ่นะคะใช้กรรไกรตัดยอดออกมาให้หมดเลยค่ะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก สักหน่อยเป็นไร
แล้วก็มาเด็ด เด็ดใบ ล้างน้ำให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วนำไปลวกในน้ำร้อนจัด เอาตะแกรงช้อนขึ้นมาแล้วไปน็อกในน้ำเย็นแค่ สองสาม วินาทีแล้วเอาขึ้น ให้สะเด็ดน้ำค่ะแล้วก็แบ่งเป็นก้อนๆพอทำแต่ละเมนู แช่ช่องแข็งค่ะอยู่ได้เป็นปีป้าทุนดีการันตีค่ะถามว่ารสชาติเหมือนเดิมไหม เหมือนค่ะเหมือนทุกอย่างเลยอ่ะ นะคะทำเลยค่ะซื้อมาแพงที่เหลือต้องเก็บไว้ นะคะเพราะว่าปลูก